ครับสวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนนะครับวันนี้พามาชมอีกแปลงหนึ่งนะครับที่ต้องการที่จะขายนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับอยู่ตำบลบ้านพระ อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ เนื้อที่ทั้งหมดนะครับ3 ไร่ 3 งานนะครับ ติดถนนคอนกรีตนะครับ ยาวประมาณ50 เมตรนะครับ พื้นที่เป็นสวนนะครับสวนไผ่นะครับตรงนี้นะครับห่างจากถนนสุวรรณศรไม่ถึงกิโลนะครับประมาณ 700-800 เมตรนะครับตรงนี้ นะครับ พื้นที่ไม่ต้องถมมากนะครับตรงนี้เพราะว่าเสมอถนนนะครับ มีไฟฟ้าน้ำประปาพร้อมนะครับแปลงนี้นะครับ ขายยกแปลงนะครับ ขายยกแปลงราคาไร่ละ 900,000 นะครับตรงนี้ นะครับ พื้นที่ไม่ห่างจากถนนสุวรรณศรนะครับมากประมาณ700 เมตรนะครับตรงนี้นะครับ ในแปลงก็จะมี ไผ่นะครับ ที่เขาปลูกไว้นะครับ เนี่ยครับแนวเขตนะครับ แนวเขตก็จะอยู่ ฝั่งนี้นะครับ ใกล้ๆกับสวนกระท้อนนะครับตรงนี้ นะครับลึกยาวไปนู่นนะครับ กั้นอยู่หนึ่งแปลงนะครับก่อนที่จะถึงถนนสุวรรณศรนะครับตรงนี้นะครับ แต่เราจะใช้ถนนเส้นหลักก็คือ ถนนคอนกรีตเส้นด้านหน้านะครับในการ เข้าออกนะครับเข้าออกได้2ทางนะครับเป็นเหมือนเป็นลักษณะตัวยูนะครับตรงนี้ นะครับ ที่ตรงนี้โฉนดคุดแดงนะครับนส4จนะฮะ มีเพื่อนบ้านนะครับตรงนี้นะครับ นี่เพื่อนบ้านนะครับ เข้ามาเส้นนะครับหนองจอกนะครับบ้านหนองจอกนะครับ เราทำ สัญลักษณ์ไว้นะครับแนวเขตนะครับแล้วก็ยาวไป ฝั่งนี้นะครับ ตรงข้ามก็จะเป็นสวนมะม่วงนะครับ แปลงใหญ่มากครับแปลงนี้ ประมาณ100 ไร่ได้มั้งครับทาราประมาณนะครับ แปลงนี้ก็เหมาะทำที่พักอาศัยนะครับหรือว่าจะทำสวนนะครับ ทำสวนปลูกสวนไปด้วยนะครับทำที่พักอาศัยได้นะฮะ3 ไร่ 3 งาน 41 ตารางวานะครับ พื้นที่ ตรงนี้นะครับที่ต้องการขายนะครับ ในแปลงก็ยัง รกนะฮะไม่ได้ปรับปรุงนะครับ ปกติต้องเอารถไถมาดันนะครับเพื่อที่จะให้ ไผ่นะครับตรงนี้ ออกลูกออกหน่อได้นะครับ เนี่ยครับแนวเขตนะครับ จะติดกับสวน มะนาวนะครับฝั่งนี้ นะฮะ 3 ไร่ 3 งาน 41 ตารางวานะครับ พื้นที่ตรงนี้ขาย ราคาไร่ละ 900,000 นะครับ ซึ่ง สามารถมาต่อรองกับเจ้าของเขาได้โดยตรงนะครับ แปลงนี้นะครับ ไฟฟ้าก็มีนะครับ น้ำประปาพร้อมนะครับ พร้อมที่จะ มาปรับปรุงนะครับ พัฒนาต่อได้เลยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับ ที่กำลังมองหาที่ดิน แปลงขนาดนี้ราคาประมาณนี้นะครับ พื้นที่ เข้าออกสะดวกง่ายนะฮะ ก็ติดต่อธาราสังหาปราจีนเข้ามานะครับ ครับหมุดนะฮะ นี่ ครับสำหรับวันนี้ธาราสังหาปราจีนนะครับ พาเข้าชมแปลงที่ต้องการที่จะขายนะครับ3 ไร่ 3 งาน 41 ตารางวานะครับ ขายราคาไร่ละ 900,000 นะครับ พิกัดนะครับตำบลบ้านพระ อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ดินดีน้ำดีนะครับ ที่ปราจีนนะฮะตรงนี้ นะครับ เป็นแหล่ง นะครับจำหน่ายผลไม้หลายๆชนิดนะครับ ที่ปราจีนนะครับ ทุเรียนอย่างเงี้ยนะครับโซนตำบลบ้านพระเนี่ยปลูกกันเยอะนะครับ ก็ลองมาชมได้นะครับ แปลงนี้ นะครับ ธาราพาเข้าชมแปลง3 ไร่ 3 งาน 40 ตารางวาไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อธาราสังหาปราจีนเบอร์โทรศัพท์ 0860188856 นะครับ 08601ตอง856 นะครับ หรือจะเป็นเบอร์ไลน์นะฮะ เบอร์ไลน์ก็ 0879839016 นะครับ 0879839016 นะครับ หากฟังช่องทางการติดต่อไม่ทันนะครับ คลิกลงใต้คลิปวิดีโอนี้ครับก็มีช่องทางการติดต่ออยู่นะฮะ นี่ นะครับ แปลงนี้ก็สวยทีเดียวนะครับ ติดถนนนะครับ ส่วนเรื่องราคาก็มาคุยกับเจ้าของเขาได้โดยตรงนะฮะ ครับสำหรับวันนี้ธาราสหปราจีนขอขอบพระคุณครับ